แต่งกับงานเออว่ะใช่แต่งกับงานตอนเนี้ยทำงาน ติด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 กันเลยนะ
ใช
ไอ่ บี
หยุดแล้วไง จะมี จะหยุดคริสต์มาสปีใหม่แล้ว ของขวัญ1 ล้านวิวค่ะ มีของขวัญได้วยเหรอ
มีของขวัญด้วยไหม
มีสัญญาอะไรไว้
ไม่นะ
หืม
ไม่นะ
ไม่ได้สัญญาอะไรไว้เหรอ
ไม่ได้สัญญาแต่ว่าบอกว่าถ้าสมมุติว่าล้านวิวอาจจะลง EP 2แต่ว่าก็ ใจไม่แข็งไงใจอ่อนก็ลงไปก่อนแล้วไง
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะได้ดูทริป ขึ้นเขาคะ
น่าจะปีใหม่ครับตอนนี้กำลังเรียบเรียงฟุตแล้วก็ตัดต่ออยู่ครับผมก็ ปีใหม่
วันนี้พี่สแตมก็บอกว่าอยากดูมากๆเลย เขาก็อยากดูมากเลยนะ
เขาก็อยากดูมาก <laughs> ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง
เออ
หลายคนก็คือแบบ อาจจะเคยดูในแบบ YouTube ของใครหลายๆคนที่ขึ้นไปมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะดูแบบสวยงาม ถ่ายได้แบบ
อืม
แต่ของเราไม่รู้เป็นไงนะ
ก็ต้องสวยแหละ
สวยแหละ
แบกกล้องขึ้นไปขนาดนั้น <laughs> กล้องโปรทั้งนั้นเลย
เข้าใจเลยโห
เอาไปทำไม
มันมากมันมากจริง
อยากดูจริงๆ
ประสบการณ์ชีวิต
แล้วก็ให้ไปดู คลิปอื่นไปก่อน
ให้ไปดูไปเที่ยวทะเลไปก่อน1 ล้านแล้วอะ
เออ1 ล้านเนาะ
1 ล้านแล้วก็นี่ไงไลฟ์เป็นของขวัญ1 ล้านแล้วกันนี่ไง
เออไลฟ์แล้ว
เราก็นะ
เนี่ยพอไลฟ์เราก็ไม่ค่อยถามอะไรกันหรือว่าเราไลฟ์ปุบปับปะวันหลังเราต้องบอกหน่อยไหม
เหรอ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเราจะบอก ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะไลฟ์เราจะแจ้งล่วงหน้าก่อนแล้วก็อยากได้คำถามเด็ดๆนะคะ เอาแบบที่ไม่ค่อยมีใครถามอ่ะ อืม
ดูวน10 รอบแล้วพี่
เยี่ยม
Can I be your
<laughs> ครับ สรุปว่าให้เราฟังคลื่นวิทยุอะไรดีอะ
ไม่มีใครตอบเลยตอนนี้คือแบบ
น้ำยาล้างจานล้างถ้วยได้ไหมคะ ฮะ
น้ำยาล้างจานอ๋อแต่เอาไปล้างถ้วยได้ไหมคะ
เว้ย อันนี้คือคำถามเหรอ
ผมว่า ถ้ามันมีน้ำยาล้างถ้วยขึ้นมาอีกอ่ะ
มันก็เกินเรื่องไปป่ะ <laughs> แยกทำไม สวดมนต์ข้ามปีไหมครับ อืม คงไม่อ่ะแต่ว่าถ้าใครทำได้ก็
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
อนุโมทนาด้วย
ไม่แน่
ไม่แน่หรอ
เราก็ปุบปับตลอดอ่ะมีใครชวนทำอะไรแล้วก็ปุบปับเผื่อ ใช่ป่ะ
I don't know แต่ว่าที่แน่ๆคงไม่ได้ไปที่ที่คนไปเยอะ ไม่ได้ไปแบบ
ใช่ บีบังกระจกซ้าย
แอแออัดเอ้า ละครเรื่องใหม่เล่นค่าย อะไรคะพี่คิม ไม่ได้วิทยุค่ะ ฮะไม่ได้วิทยุ
ไม่ได้ฟังไม่ได้เปิดวิทยุค่ะมั้ง
อ๋อ
โอ้ยหิวแล้วอ่ะ
ตอนนี้เปิด107อยู่
สถานีวิทยุยานเกราะ อะไรก็ไม่
พี่คิมใช้โฟมล้างหน้าอะไรคะ Smooth E ค่ะ ใช้มา11 ปีแล้วค่ะ Speak English please. Can you do Q&A together on Landmark? Can we do Q&A together?
Yeah, sure.
Yay! I have to ask him first because he's the owner of
ไม่
the channel. Me, boss.
บอส
<laughs> มีร้านชาบูแนะนำไหมคะโอ้มาเลย
โอ้มาเลย
มาเลย
กล้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วกดกระดิ่งหน่อยปิ๊ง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 ร้านอะไรครับ
อ่ะ ชิเซนชาบ
ชิเซนชาบูนะเป็นร้านชาบูที่
ู อร่อยมาก
อร่อยมากมี
หนึ่งเดียวเท่านั้นตอนนี้มี3 สาขานะคะ ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์
<laughs> แล้วก็
บางนา
บางนา
แล้วก็
สยาม
อาสยาม
ในเมือง
ชิเซนชาบู
ต้องกิน
อร่อยมาก
อร่อยมากๆจริงๆแล้วเขามีให้กินไอติมด้วยนะตอนท้ายอ่ะ
อร่อยมากจริง เออ
คือกินไอติมอะไรก็ได้แบบว่า
โหฟินฟินกินเท่าไหร่ก็กินไปเลย
กินโอ้
นะ เออ
I can't see the comments.
เออเรามาพูดถึงร้านอาหารดีกว่าตอนนี้อยากกินอะไรปีอยากกินอะไรตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
เออ
ตอนนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้อยาก หิวน้ำอ่ะ ตอนนี้หิวน้ำอ่ะ
ไม่มีอะไรในรถเลยจ้ะแห้งขอด
ฮะ
แห้งขอด
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าแห้งขอด
แห้งขอด แห้งคอเหรอ
แห้งขอดแปลว่าขอดอ่ะ ขอด
ขอดแปลว่าอะไร
แห้งขอด
ขอดคืออะไร ไม่อธิบายด้วย
แห้งขอดอ่ะ เหมือนแม่น้ำในแม่น้ำอ่ะแห้งอ่ะมันก็เขาจะเรียกว่าแห้งขอด
จริงปะเนี่ย
จริง
แนะนำซีรีส์หน่อยค่ะ โอ้โห ไม่ได้ดูอะไรเลยอะว่าจะถามอยู่ค่ะว่า ซีรีส์อะไรน่าดูบ้าง
เออไม่ได้ดูจริงเนาะ
เออ อะไรนะ หมูกระทะ ใช่ ตอนนี้อยากกินหมูทะ
ไปจ้ะหมูกระทะ หมูกระทะร้านอะไรครับ
หมูกระทะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ติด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 
น่ารัก มากเลย ขอบคุณค่ะ แห้งขอดแปลว่า แห้งสนิทค่ะ <laughs> ขอบคุณ
ใช่ค่ะ เหมือนในรถตอนนี้ค่ะ
แห้งสนิท ไม่มีน้ำอะไรเลยเหรอ หิวน้ำอ่ะ อะไรนะ เออ Hello Inspector นนท์
Hello
<laughs> อืม
Tonight นะ
Tonight ขึ้นทางด่วนแล้วจ้า ขึ้นทางด่วนแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวก็ไปติด <laughs> อีกทีหนึ่ง
นั่นน่ะสิ เมื่อยแล้วอ่ะ ไม่มีคำถามอะไรแล้วเหรอคะ
เออสงสัยคนก็กำลังขับรถกันอยู่หรือเปล่าบีเขาก็เลยแบบพิมพ์ไม่ได้
ใช่คิดว่า คิมว่าเราไปกันดีกว่า เพราะว่าพี่หมากจะได้ปิดไฟด้วย
ไปแล้วเหรอ อ๋อโอเค
อยู่บนทางด่วนแล้ว
ครับ
bye bye นะคะ
เจอกันไลฟ์ครั้งหน้า
Bye everybody. We're gonna go now because we have to turn off the lights now.
โอเค
Bye.
บาย
Bye bye.